สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ EM Ball จากกรมทรัพยากรน้ำนะคะ นี่ถุง ถุงลักษณะนี้นะครับบรรจุได้ประมาณห้าร้อยลูก คือเราไม่กล้าหยิบให้ดูเพราะว่าเขาบอกว่าหยิบแล้วมันจะต้องล้างมืออย่างสะอาด แล้วลูกนึงนะประมาณลูกปิงปอง ไปหย่อนในโถส้วมนะคะ แล้วทิ้งไว้เลยมันจะมีอายุอยู่ได้สามเดือน แล้วแต่ละบ้านในบ้านนะคะ ได้ประมาณยี่สิบห้าลูกต่อหนึ่งหลังต่อหนึ่งหลังคาเรือนนะคะ ไปวางตามจุดต่างๆในให้รอบบ้านเลยค่ะ ยี่สิบห้าลูกต่อหนึ่งหลังคาเรือน เชิญมาชมได้เลยค่ะ ต้องขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำนะคะ เนี่ยประมาณลูก ปิงปอง
มูลนิธิได้มากี่ลูกคะพี่
มูลนิธิร้อยสิบเอ็ดไทยรักไทยได้มา หนึ่งหมื่นสี่พัน ลูก แล้วเราจะไปโยนไว้ตามชุมชนต่างๆ เช่น แฟลตการเคหะ แจ้งวัฒนะซอยห้าค่ะ พันห้าสิบลูก เอ้ยห้าร้อยลูก